วันนี้ก็จะมาอธิบายอาหารสำหรับเด็กวัยเรียนค่ะ จะเล่ากันตั้งแต่วัยอนุบาลจนถึงมัธยมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก้อยณัฐพัชญ์ ชปกรณ์วงศ์นักกำหนดอาหารวิชาชีพจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันก้อยทำงานเป็นนักกำหนดอาหารในโรงพยาบาลรัฐชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงความสำคัญนะคะของอาหารสำหรับเด็กวัยเรียนนะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยมีความสำคัญมากกับสมองและการเจริญเติบโตของเด็กๆนะคะ ทางโรงเรียน Australian International School ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้เหมือนกับก้อยนะคะ จึงได้มีการร่วมมือกันเพื่อคิดเมนูอาหารให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะคะ เมนูอาหารที่ก้อยออกแบบให้นะคะ ก็จะมีความเหมาะสมกับนักเรียนแต่ละวัยนะคะ โดยดูจากอายุและก็ความต้องการพลังงานและสารอาหารค่ะ ถูกออกแบบมาให้มีความหลากหลายของวัตถุดิบ มีความน่ารับประทาน และทำให้ลูกๆของท่านได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแน่นอนนะคะ หากผู้ปกครองท่านใดอยากเห็นเมนูอาหารนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามและขอดูเมนูอาหารกับทางโรงเรียนได้เลยนะคะ แต่ก้อยมั่นใจค่ะว่าลูกๆของทุกท่านเนี่ยจะได้รับพลังงานและสารอาหารที่ครบถ้วนอย่างแน่นอนค่ะ เหมาะสำหรับพัฒนาการทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของลูกๆของทุกท่านแน่ๆค่ะ ถ้าใครชอบข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ